สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ โอเคมาเรามาต่อกันกับปืนลูกซองกันเลยดีกว่า ลูกซองของภาคเนี่ยมันดันไปอยู่ใน secondary แทนที่จะอยู่ใน primary ถ้าเป็น shotgun ที่มันอยู่ secondary เนี่ยมันก็มีอีกภาคหนึ่งที่ shotgun เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ secondary ก็คือ Modern Warfare 2 นะฮะที่ shotgun เนี่ยมันไปอยู่ใน class secondary ก็คือคลาสเดียวกับพวกปืนพกอย่างเงี้ยภาคนี้มันก็เอาด้วยนะฮะเนี่ย primary มันก็มีแค่ assault submachine gun marksman light machine gun แล้วก็ sniper เนี่ย shotgun มันไปอยู่ใน secondary แทนนะฮะ shotgun ของ Black Ops Cold War Beta เนี่ยมันก็มี2ปืนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงสั้นอีก <laughs> คือถ้าคลาสปืนที่มันมีแค่2ปืนคลิปมันก็จะสั้นหน่อยนึงนะฮะ เนี่ยมันก็มีแค่ Hauer 77 กับ Gallo SA12 หรือก็ SPAS 12อะแหละ แต่เดี๋ยวเวลาเล่นผมเอา shotgun เป็น primary แล้วกัน เอาไอเนี่ย Lawbreaker มา แล้วก็เอา primary เป็น shotgun อยู่ไหนวะ ถ้าเป็นลูกซองนี่ optic คือไม่จำเป็นเลย muzzle เอาไอตัวล่างสุดเลย Agency Choke เนี่ย เพราะมันได้ไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ Radar Signature Fade แล้วก็ Hip Fire Accuracy แล้วก็ ADS Spread Barrel ก็เอาตัว Paratrooper 21.6 อันนี้มันได้ Fire Rate กับ Damage Range วันนี้เอา5มิลลิวัตต์เลเซอร์มา Handle ผมว่าเอาตัว Warden Type ดีกว่า ได้ Aim Down Sight Speed แล้วก็ Aim Flinch Stability ด้วย 80% สต็อกไม่จำเป็นว่ะ ส่วน magazine นี่ magazine เหรอ magazine เอาไว้นี่ก็ได้มา SPAS 12ในดูของแต่งดิ โอ้มีเหมือนกันเลย ไม่ต่างอะไรมากเลย body เอาอันนี้ดีกว่ามา magazine เอาเป็น 12 นัดไปเลย Handle ก็เอา Warden Type ไป โอเคผมว่าน่าจะได้อะไรแค่นี้แหละ อะไรอ่ะ Control เหรอ โหมด Control ไม่ค่อยได้เจอเว้ย เฮ้ย มันไป B ว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โอ้โห มันมีข้างหลังว่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ติดคานไอ้ปลายังไงให้ติดคานวะ โอ้ย B เสียไปแล้วเอ้ย เอาดิ3ตัว โอ้แต่ reload นานเหมือนกันเว้ย เฮ้ย โอ้ stun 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 ซึมก่อนซึมก่อนซึมก่อน ไอ้นี่ไงนี่ไง โอ้ยังโดนล่ะ เฮ้ย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย หลังรถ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 นี่ไง โอ้ยชนะเฉยว่ารอบนี้ โอ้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 โห หลัวได้ใจจัดๆอ่ะมันเสียอยู่อย่างนึงอ่ะ SPAS 12คือมัน reload ช้าคลึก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 อ่ะมันไม่ได้มี perk Sleight of Hand แบบใน Modern Warfare ไงภาคเนี่ยเดี๋ยวถ้ารอบได้ชนะเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนไปเล่น Hauer 77ไป B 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 มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหมันไกลก่อนวะโอ้โหเอา A ก็ได้วะโอ้โห A อย่างโล่งเลยลงมาด้านหลัง โอเคยึด A ได้แล้วเฮ้ย เอ้ยโดนพอดีวะ เฮ้ยเรามาเข้าไป โอ้รอบนี้เราตายละนาวเลยวะ เฮ้ย ไม่รอดสปาร์ตอีกรอบหนึ่งแล้วกันมา เอาเสียบีละ เฮ้ยอาซิกดิอาซิกดิ ไม่เอาไม่เอาอย่าไม่โล โอ้โหเยอะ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 เลยเยอะเลยเยอะเลยมันอยู่เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย เฮ้ย เอ้ยโอ้โหทั้ง Semtex ทั้งระเบิด โอ้โห เละโอ้โหเอเสียอย่างไวเลยรอบนี้ โอ้โหไปเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนคราวนี้ไปเอดีกว่าปะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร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  โอ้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  อะไรอะไร เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย แตกหนึ่ง เอ้ยเอ้ย โอ้โหได้ไงวะ โอ้ตะกี้มันน่าจะยิงโดนนะแต่มันไม่โดนวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่ไง เต็มเต็ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย3-4ว่ะ3-4ว่ะเฮ้ย เฮ้ยแตกดิวะ เฮ้ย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  เอ้ยเฮ้ย2-2 2-2 2-2เอ้ยชนะเฉยว่ะโอ้ปืนนี้มันก็ดีนะเว้ยไอ้ Hauer 77อะประมาณ2นัดตายอะแต่ SPAS รู้สึกจะ 2-3 นัดตายเนาะมันไปจุด B กันอะแล้วถ้าเราโยกไป B มันก็จะมา A ถูกไหม อะไรล่ะฮะ โอ้สตัน เหลือ A ว่ะ เฮ้ยอยู่นี่ เฮ้ย เออโอ้สตันเนี่ยสตันเนี่ยสตัน เนี่ย
Last one. Complete the mission.
เฮ้ยโอ้ย นิดเดียวเองโอ้แต่ Hauer 77มันดีตรงระยะใกล้อะระยะใกล้ถึงระยะกลางอะแต่ SPAS นี่ขนาดระยะใกล้รู้สึก2นัดตายนะก็นี่แหละปืน shotgun ใน Black Ops Cold War Beta คือ2ปืนเนี่ยมันก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะอย่าง SPAS 12 มันก็ทำ damage ได้ต่อเนื่องไงแต่ไอ้ Hauer 77อ่ะมันดีตรงระยะใกล้กับระยะกลางที่แบบมีสิทธิ์นัดเดียวตายส่วนระยะกลางนี่ก็2นัดตายแน่ๆอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันกับปืน Marksman Rifle นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบาย